สวัสดีครับ วันนี้ RUBYSHOP จะมารีวิวเครื่องขัดผนังมือสั้นหน้า 9 นิ้วชื่อรุ่น DWS-700F ครับ เครื่องขัดผนังตัวนี้นะครับมาพร้อมกำลังมอเตอร์ 1,200 วัตต์นะครับและความเร็วรอบสูงสุดที่ 1,950 รอบต่อนาทีนะครับปรับความเร็วได้สูงสุดถึง 6 ระดับนะครับและเก็บฝุ่นได้สูงสุด 99% ครับ ครับและส่วนอุปกรณ์ที่แถมให้นะครับก็จะมีนะครับกระดาษทราย 6 เบอร์นะครับเบอร์ละ 1 แผ่นนะครับจะมีเบอร์ 80 เบอร์ 120 นะครับ 150 180 240 และ 320 นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัวล็อกแผ่นขัดนะครับไว้สำหรับล็อกเวลาถอดนะครับไขควงนะครับสามารถเปลี่ยนด้ามได้นะครับมี 2 ฝั่งนะครับหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็แหวนรอง 2 ตัวสุดท้ายนะครับคือฐานครับ 1 ชุดแถมให้ครับครับแล้วมาในส่วนตัวเครื่องกันนะครับจะมาพร้อมหน้าขัด 9 นิ้วนะครับที่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับเวลาเราแปะกระดาษทรายนะครับลูกค้าต้องแปะให้ตรงตามรูนะครับเพราะว่าตรงรูเนี่ยครับเป็นที่ดูดฝุ่นนะครับและในส่วนถัดมานะครับจะเป็นตัวสายดูดฝุ่นนะครับสายดูดฝุ่นอันนี้นะครับยาวประมาณ1เมตร70 เซนนะครับถัดมานะครับจะเป็นถุงเก็บฝุ่นนะครับถุงเก็บฝุ่นนะครับสามารถสะพายข้างได้นะครับสายไฟตัวนี้นะครับยาวประมาณ 4 เมตรนะครับทำงานได้สะดวกสบายแน่นอนครับครับและในส่วนด้านหน้าสุดนะครับจะมีน็อตอยู่ 2 ตัวนะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวขัดเข้ามุมนะครับสามารถถอดออกได้นะครับโดยการถอดออกน็อตซ้ายขวา2ข้างนะครับ ถอดออกมานะครับจะมีกิ๊บล็อกอยู่2ฝั่งนะครับให้ลูกค้าดึงออกแบบช้าๆนะครับระวังหัก ถอดออกมานะครับจะเห็นว่าสามารถเอาไว้ขัดมุมบ้านมุมคานอย่างนี้นะครับสามารถขัดเข้ามุมได้เลยครับ ครับและนี่คือเครื่องขัดผนังด้ามสั้นหน้า 9 นิ้วจากร้าน RUBYSHOP นะครับชื่อรุ่น DWS-700F นะครับท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อนะครับสามารถโทรได้ที่เบอร์ 0896667802 นะครับหรือจะแอดไลน์นะครับ @rubyshop168 นะครับสนใจดูข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมได้ที่นะครับ www.rubyshop.co.th นะครับและนี่คือ RUBYSHOP ครับขอบคุณครับ